หลุดจองมานะฮะคันนี้นะครับ มิวเอ็กซ์ 3.0 Ultimate 4 Wheel นะพี่ ได้เป็นรถ 4 Wheel นะครับ ไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัว ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดนะฮะสายกางเต็นท์นะครับ แนะนำคันนี้ครับ บุกเบิกแน่นอนเครื่องยนต์ 3.0 ขับ 4 มีเกียร์ terrain เข้ามา เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ สวยๆเลยนะ เปิดเข้ามานะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ในพวงมาลัย มี cruise control ลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นะพี่ คันนี้ได้เบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax มาแล้วนะครับ โอบกระชับแล้วก็ลดความร้อนด้วย terrain เข้ามานะครับ ปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อนจากขับ 2 เป็นขับ 4 นะครับ หน้าจอมีมาให้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Air Digital Auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวา เกียร์ออโต้สวยๆ พร้อม manual mode นะครับ ข้างหลังกว้างมาก แต่ว่าพามาดูฝาท้ายก่อน ฝาท้ายคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยกันนะครับ 4 จุด ด้านหน้าอีก 4 จุด ใครที่สนใจมิวเอ็กเครื่องยนต์ 3.0 แล้วเป็น 4 wheel ต้องไม่พลาดคลิปนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมปานเพชรยนต์ และวันนี้เราอยู่ในช่องรถครอบครัวมือสอง by ปานเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมีตัวนี้ครับพี่มานำเสนอเลยเพิ่งหลุดจองมาสดๆร้อนๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 Ultimate ตัวท็อปสุดนะ 4 Wheel Drive นะครับผม คันนี้สวยมาก สีขาวมุกนะครับ เดิมๆโรงงานแท้แน่นอนนะครับผมดูไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยว ไฟ daytime มีมาแบบครบๆ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ แก้มข้างไม่มีอ้าออกนะฮะแม็กขนาด 20 นิ้วเงาๆเลยนะฮะ two-tone ปัดเงาด้วยนี่ด้านข้างเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจน rack หลังคาแบบ built-in ใช้งานได้จริงนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะพี่นะ เครื่องยนต์ 3.0 ขับ 4 4 wheel นะครับ โลโก้ 4 wheel อยู่ด้านหลังเห็นไหม ดูเหลี่ยมสันคมตัวรถฝั่งนี้ก่อน ชัดเจนนะฮะพี่ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยเห็นไหมสวยๆนะครับ สีขาวมุกนะฮะ คันนี้ผมบอกเลยเลขไมล์71,000 กิโล เลขไมล์71,000 กิโลนะพี่นะ ใช้งานน้อยมาก ป้ายแดงขายเท่าไหร่รู้ไหม ป้ายแดงขายอยู่ที่1,579,000 บาท แต่เราไม่ขาย เราขายอยู่ที่1,100,000 บาทครับพี่ ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 400,000 กว่าบาท สวยๆเลย สีขาวแบบนี้นะครับ คันนี้นะเหมาะกับลูกค้าที่ชอบเดินทาง ขึ้นเขาลงห้วยไปเที่ยวธรรมชาตินะครับ เวลาขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยมีทางขรุขระคันนี้ไปได้ดีมากเลยนะครับ สมรรถนะช่วงล่างผมบอกเลย ด้านหน้าเป็น double wishbone เป็นปีกนกคู่อิสระไม่สะทกสะท้าน นุ่มนวลนะครับผมด้านหลังบ่งบอกว่าเป็นรถครอบครัวมี five link นะครับ เป็นรถแบรนด์ ในประเทศไทยมีอยู่ 2 แบรนด์ที่ได้ด้านหลังเป็น five link นั่นคือตัว Isuzu แล้วก็ Ford Everest นะพี่นะ ที่เหลือเนี่ยไม่ถึง five link นะ five link คือ 5 สปริง 5 ตัวนะครับ ช่วงล่างผมบอกเลยเหมาะกับเป็นรถครอบครัวมากๆนะครับ คันนี้สวยๆ พี่คนไหนนะครับที่ชอบเดินทาง เท่านั้นยังไม่พอนะ มี cruise control แบบแปรผัน ให้รถขับขี่อัตโนมัตินะพี่ ถึงจุดหยุดนิ่งเลย รถคันหน้าเบรกรถเราก็เบรกให้นะครับ เราแค่พยุงพวงมาลัยแค่นั้นเอง ลดการเมื่อยล้าตอนพี่ขับขี่ได้ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ เวลาเราเดินทางไกลเราเมื่อยล้าหลังใช่ไหมเบาะคันนี้โอบกระชับ เป็นเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax ลดการสะสมความร้อน แล้วก็โอบกระชับ เหมาะกับพี่ที่เดินทางไกลมาก ใครที่ชอบสายลุยนะ ผมแนะนำ 3.0 4 wheel นะครับ เครื่องยนต์นะครับ 3.0 190 แรงม้า เข้ามาดูได้นะครับ วงเลี้ยวแคบสุดในรุ่นรถ PPV แล้วนะพี่ 5.7 เท่านั้น มาดูกันว่าคันนี้มีตำหนิอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สเปคได้อะไรมาบ้างนะครับ ภายนอกเนี่ย ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์มานะครับ ไฟเลี้ยวมีมาให้ตรงนี้เห็นไหม ไฟ daytime อยู่ตรงนี้นะพี่ นี่สวยๆเลย นี่เห็นไหมฮะ ไฟหน้าออกแบบเหมือนคันศรธนูนะฮะ สวยๆแบบนี้ Aero Signature เลยนะ Isuzu เขาบอกอย่างนั้นนะครับผม นี่ไฟตัดหมอกมีมาให้ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ กระจังหน้าเงาๆแบบนี้เห็นไหม มาดูแก้มข้างกันก่อน ไม่มีอ้าออกแน่นอนนะครับผม มาดูล้อแม็กนะฮะ นี่ แม็กขนาด 20 นิ้ว two-tone ปัดเงา นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบใบพัดมาด้วยนะ สวยๆนะพี่ ใครสนใจแวะกันเข้ามาดูนะครับ ล้อแม็กสวยมากนะครับ กระจกมองข้างไม่มีรอย ผมบอกเลยว่าตัวที่สิ่งแรกที่เราจะต้องตรวจก่อนใครเพื่อนเลย มันเป็นหูช้าง มันยื่นออกมาจากตัวรถพี่ อุบัติเหตุทางด้านข้างเนี่ยถึงจะเป็นการเฉี่ยวชนนิดหน่อย หูช้างเนี่ยเป็นตัวอะไรที่โดนก่อนเพื่อนเสมอนะครับ แต่คันนี้ไม่มีรอยนะครับ แล้วรถไม่ได้ทำสีนะฮะนี่สัมผัสดูไม่ได้ทำสีมาแน่นอนนะครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาด้วย เดี๋ยวฝั่งนู้นผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะเห็นไหมนี่มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับ บันไดข้างมีมา rack หลังคาเนี่ยผมบอกเลยสายกางเต็นท์นะครับ ต้องจองแล้วนะ เป็นแบบ built-in ใช้งานได้จริง ใส่ rack เข้าไปใส่กางเต็นท์ใส่เต็นท์เข้าไป พี่เอ๋ยผมบอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 4 wheel นะฮะเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนี่ยขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะครับ ไฟท้ายแบบ Full LED นะพี่เห็นไหมสวยๆเซ็นเซอร์ด้านล่างอีก 4 จุดแบบนี้เลยนะครับ มาเปิดฝาท้ายดู นี่ฝาท้ายคันนี้เปิดไฟฟ้านะฮะ เปิดไฟฟ้าอย่างหนึ่งที่ว่าตัวนี้ยังไม่มีมาก็คือ step sensor นะครับแค่นั้นเลยนะครับระบบความปลอดภัยขั้นสูงระบบ ADAS ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่คันนี้มีมาให้ถึง11ระบบมีมาให้แล้วนะพี่นะด้านหลังปูพรม 3D แบบนี้ให้นะพี่สวยๆเห็นไหมวิสัยทัศน์มองไปชัดเจนนะครับรถไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมาดูโครงสร้างด้านหลังกันก่อนโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะรอยเชื่อมต่อกันยังอยู่ชัดเจนยังเห็นเลยเห็นไหม ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีกลับกอไม้ไม่มีตัดต่อตัวถังนะพี่นะตรวจพบเจอเราซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนแต่ถ้าพวกเฉี่ยวชนลักยิ้มอย่างเงี้ยครับเราเก็บงานให้อยู่แล้วนะพี่นะนี่ปิดวิธีปิดฝากระโปรงแล้วก็วิธีเปิดฝากระโปรงท้ายนะมีอยู่3แบบ แบบแรกนะฮะก็จะเปิดจากหน้ารถ แบบที่2ก็จะเปิดจากรีโมทแบบที่3ก็เปิดจากฝาท้าย ปิดก็ทำแบบเดียวกันนะครับนี่โลโก้ 4 Wheel ชัดเจนครับคันนี้สวยงามมีกล้องถอยให้ด้วยภายในหรูหรานะพี่คันนี้สวยๆเลยนี่เห็นไหม บอกเลยว่าเหมาะมาก เหมาะกับพี่ที่เดินทางที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดชอบเที่ยวนะครับคันนี้ 3.0 4 Wheel นะฮะนี่ เห็นไหม คันนี้แรงมากเลยพี่เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ แผงปรับรถกระจกอยู่ด้านข้าง ปรับองศากระจกแบบจอยสติ๊กพับกระจกไฟฟ้าเห็นไหมปุ่มอนาล็อกต่างๆตัวนี้จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับการเปิดฝาท้ายอันนี้จะเปิดพัดลมนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่าการใช้ cruise control มันดียังไงนะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้ามีมาให้เห็นไหมฮะ เบาะเทคโนโลยี Coolmax ลดการสะสมความร้อนถ้าเกิดว่าจอดตากแดดเนี่ยพี่คนไหนนะเวลาจอดรถชอบจอดตากแดดนะฮะเบาะตัวนี้ผมบอกเลยมันไม่สะสมความร้อนพี่คันนี้เหมาะกับพี่มากได้เป็นปี 2021 นะราคาสด 1,100,000 บาทเท่านั้นป้ายแดงขายอยู่1.5 ล้านเกือบ1.6 ล้านนะพี่แต่เราไม่ขายเราขายอยู่ที่ 1,100,000 บาทถูกกว่าป้ายแดง 400,000 กว่าบาทนะรถใช้งานไปแค่ 2-3 ปีเองนะพี่นะนี่และเลขไมล์อยู่ที่ 71,000 กิโลเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐาน นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู เข้ามาด้านใน ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start มาให้แล้วนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำไม่เป็นไรนะครับ เห็นเลขไมล์ไหมฮะ 71,216 กิโลครับพี่ ไม่จกตาครับ 71,216 กิโลไม่ได้หลอกพี่เลยนะคันนี้เลขไมล์น้อยมากแล้วผมบอกเลยว่าน่าใช้คุ้มค่ามากหลุดจองนะครับหลุดจองมามี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ก่อนที่จะใช้ Paddle Shift นะฮะเราต้องใช้เป็น Manual Mode ก่อน Manual Mode ในเกียร์รถยนต์พี่เห็นไหมบวกลบเนี่ย นะฮะเราตบเข้ามาเป็นเกียร์ D เกียร์ D เสร็จเราตบขวามันจะขึ้นบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลย นะพี่ ใครสนใจเข้ามาดูรถได้ นะฮะ หน้าจอสัมผัสมีมาให้ เดี๋ยวเล่นให้ดู สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto Android Auto เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันต้องเสียบสาย USB เข้ากับตูดเรานะ เข้ากับ ตัวโทรศัพท์นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายในพวงมาลัยได้ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ กดโหมดได้ทุกอย่าง จะเป็นโหมดวิทยุ นี่เห็นไหมนี่เป็นวิทยุ ลดเสียง อันนี้เป็นโหมดบลูทูธนะครับ ลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลย โดยที่พี่ไม่ต้องไปละสายตาจากถนน นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะฮะ การใช้งานต่างๆนะผมบอกเลยว่าอันนี้สะดวกสบายมาก เทคโนโลยีมีมาให้แบบเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้ทำให้พี่งงเลยนะ คันนี้ใช้ง่ายนะครับ เทคโนโลยีมีเยอะจริง แต่ว่าไม่ได้ทำให้งงนะครับ บางทีบางรุ่นนะฮะเทคโนโลยีมีมาแบบบางปุ่มเราไม่ได้ใช้อ่ะพี่ เราไม่รู้ว่าเราจะให้มันอยู่ในรถเราทำไมอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยพี่ใช้ทุกอันยกเว้นแค่ว่าพี่ใช้ระบบปฏิบัติการของมือถือ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าพี่ใช้ Android ก็จะเป็น Android Auto ถ้าเป็น Apple CarPlay ก็เป็น Apple CarPlay แต่ใช่ว่าพี่จะใช้มือถือเครื่องเดียว พี่อาจจะใช้ 2 เครื่อง เวลาเดินทางไกลผมบอกเลยบอกมี GPS บอกตำแหน่งนะครับ เท่านั้นยังไม่พอพี่ Mirror Link มีมาให้ Miracast ฉายภาพจากมือถือของพี่เข้ามาในจอนะครับ ลูกๆอยากดูการ์ตูนทำไงฮะนี่ฉายภาพเข้ามานะครับ เปิด YouTube ให้ลูกๆดูนะครับ แต่เบื้องต้นผมบอกก่อนนะ ถ้าเกิดใช้โหมดนี้ตัวรถเองเวลาขับขี่เนี่ยเขาจะตัดออก จะได้ยินแค่เสียงและดูในมือถือแทน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถยังจอดอยู่แบบเนี้ย แล้วก็เราก็ดู มันก็จะโชว์ขึ้นมา ในหน้าจอเลย เต็มแบบเต็มจอด้วยพี่นะสวยๆ ใช้งานได้ดีมากนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะ ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ Apple CarPlay เรามีแผนที่ให้ นี่ เห็นไหม มีแผนที่ให้แบบนี้เลย นะครับ แต่ถ้าพี่อยากเชื่อมต่อ Apple CarPlay มากกว่าเนาะ พี่ก็นั่นแหละนะครับ ก็เชื่อมต่อบลูทูธเสร็จ มันก็จะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลย ไม่ต้องกังวลนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆ และใช้งานสะดวกสบายสำหรับตัว มิวเอ็กซ์ นะพี่ ถัดมาแอร์นะฮะแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา นะครับผม สะดวกสบายมาก แยกอุณหภูมิซ้ายขวา ฝั่งขวาร้อน ก็ลดอุณหภูมิลงเยอะๆ ฝั่งซ้ายร้อนหรือหนาวก็เพิ่มขึ้นไปนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ มีปุ่มต่างๆอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพัดลม หรือว่าพี่จะกด auto ไปทีเดียวได้เลย แต่ว่าการกด auto เนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้อากาศเย็นมากนะครับ คือ อาจจะต้องใช้เป็น manual แบบนี้ไปก่อนนะครับ นี่นะฮะแต่จริงๆใช้งานสะดวกสบายมากนะครับคันนี้น่าใช้ผมบอกเลย นะฮะ นี่ เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับ auto brake hold คันนี้มีมาให้แล้วนะพี่ สวยมากนะครับ terrain เข้ามา โอ้ นี่ เป็นการปรับเปลี่ยนการขับขี่จาก 2H เป็น 4H จาก 4H เป็น 4L นะครับ ง่ายๆ โดยการหมุนปึ๊บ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 แค่นั้นเองนะพี่ เวลาพี่อยากขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยผมแนะนำเป็นคันนี้เลย ใช้งานได้ดี ใช้งานง่ายนะครับผม อ่ะ ถัดมาเรามาดู Cruise Control กันบ้าง Cruise Control นะ เวลาเราใช้งานครับ เราขับขี่ไปสมมุติว่าตอนนี้ผมขับอยู่ในระดับที่ความเร็วอยู่ที่ 80 ผมเหนื่อย ผมเมื่อยแล้ว ผมอยู่บนทางด่วนนะครับ ผมเมื่อยแล้ว ผมก็กดนี่ กดล็อกความเร็วไปปึ๊บ ก่อนกดเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ก่อนกดเนี่ยในหน้าจอไม่มีอะไร แต่พอผมกดปึ๊บขึ้นมาพี่เห็นไหม มันมีตัวรูปรถกับรูปเข็มตรงนี้ขึ้นมา และผมปล่อยเบรก ผมปล่อยเบรกออก ตัวรถเนี่ยพี่รู้เปล่าว่ามันวิ่งอยู่ที่ 80 กิโล ถ้าเกิดไม่มีรถคันหน้านะ ถ้าเกิดไม่มีรถคันหน้าอยู่เลย มันจะวิ่งอยู่แค่ 80 กิโล แต่ถ้าพี่แบบว่าช้าไปสมมติไม่มีรถคันหน้า พี่บอกว่ามันช้าไป พี่สามารถกดเซตบวก มันเพิ่มขึ้นทีละ10 จาก 80 เป็น 90 ทีละ 5 หรือทีละ 10 นี่แหละ มันแล้วแต่รุ่นนะพี่ จากขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง 120 บนทางด่วนนะครับ ก็จะวิ่งที่ 120 เราก็ปล่อยคันเร่งเลย ปล่อยเท้าเลย บังคับแค่พวงมาลัยนะครับพี่ แต่ถ้าเกิดว่ามีรถเข้ามาอยู่ข้างหน้าเข้ามาขับอยู่ที่ 80 นะครับ แต่รถเราเนี่ยล็อกความเร็วไว้ที่ 120 พี่รู้ไหมว่ารถคันนี้ก็ปรับความเร็วลงเหลือ 80 เท่ารถคันหน้าเช่นกัน โดยที่พี่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ใช้งานดีมาก ระบบนี้ทำงานร่วมกับระบบ ADAS นี่เป็นแผง ADAS ซึ่งเป็นกล้องคู่หน้า ADAS นะครับ ซึ่งเป็นกล้องคู่หน้า การทำงานของ ADAS เนี่ยเท่ากับสายตาคนที่มองเข้าไป เมื่อมีรถเข้ามา สมมุติเราเดินไปเร็วๆ ถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ดีมีคนขวางปุ๊บเราก็จะเบรกตัวเองโดยอัตโนมัติ การทำงานของรถคันนี้ก็เช่นกันนะครับ พี่สนใจพี่เข้ามาดูได้นะครับ นี่สวยๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมพาไปนั่งด้านหลัง ผมสูง 178 นะพี่นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจต้องเข้ามาดูแล้วนะ ผมสูง 178 นะครับ นี่ ด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้แบบมี ambient light มาให้ ambient light คืออะไร คือไฟตกแต่งข้างประตูแบบนี้นะพี่นะ เห็นไหมดูวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้านะครับ เนี่ยผมนั่งอยู่เบาะหลังนะครับ สมมุติว่าผมเป็นผู้โดยสารไม่ได้เป็นผู้ขับขี่นะครับ ผมอยากเอนหลังเบาะเอนได้นะพี่ เอนได้เยอะเลยนะครับ แล้วพับเก็บได้ด้วย สมมติถ้าเกิดไม่มีผู้โดยสาร ด้านหลังสามารถพับเก็บได้และขนของได้อีกเยอะประมาณ 1 ตันหรือ 800 ลิตรนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับ พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องการขนของคันนี้ ผมบอกเลยเครื่องยนต์ 3.0 ได้เป็น 4 wheel เลขไมล์น้อยมาก คนเก่าใช้งานน้อยมากนะ อยู่ที่ 71,000 กิโลนะครับ พี่เข้ามาดูได้ ตัว 4 Wheel เนี่ยมีอยู่ 2 คันที่ร้านนะครับ อีกคันนึงจะอยู่สาขา 1 คันนี้อยู่สาขา 2 แล้ววันนี้ผมมาสาขา 2 เพื่อมารีวิวคันนี้ให้พี่ดูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่สนใจพี่ต้องรีบจองแล้วนะ คนที่สายเดินท่องเที่ยวบ่อยๆนะครับ แล้วต้องการรถ 4 Wheel กำลังตัดสินใจอยู่ ผมแนะนำให้จองคันนี้ เลขไมล์70,000นะครับ 71,000 แนะนำให้จองเลย รีบจองจองก่อนได้ก่อนนะพี่ เชื่อเหอะว่าผมลงคลิปนี้ไปเนี่ย มีคนโทรมาแน่ และอาจจะติดจองไวๆนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ
ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับพี่ขออภัยนะฮะไมค์แบตหมดนะครับผม เสียงน้ำมันเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันต้องขออภัยด้วยนะครับว่าไมค์เนี่ยแบตหมดไปนะฮะใกล้จบแล้วนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นี่ เครื่องยนต์เดินเบามากนะฮะไม่สวิงเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลออกเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกตินะพี่เห็นไหมใช้งานได้ดีมากแผ่นเพจนะครับนี่แผ่นเพจของทางอีซูซุจะอยู่บนคานหน้านะฮะนี่ดูหัวน็อตต่างๆนะฮะหัวน็อตไม่มีขันไขขยับแน่นอนนะครับ หัวน็อตแก้มข้างด้วยไม่มีขันไขขยับ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะพี่นะจุกต่างๆไม่มีรอยงัดออกนะครับพี่เข้ามาดูได้นะเข้ามาดูได้เลยนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันไขขยับนะครับนี่เห็นไหมหัวน็อตฝั่งนี้ด้วยรอยเม็ดอาร์ครอยสปอตอะไรต่างๆอยู่ชัดเจนนะครับตัวนี้ดูรอยซิลิโคนข้างบนนะฮะนี่ นะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีรอยซิลิโคนพี่ไม่ต้องกังวลเลยรถไม่ได้ทำมาแน่นอนฉนวนกันร้อนอยู่ปกตินะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างนะพี่ มาดูด้านข้างกันตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้แกะตัว กระดูกงูตรงนี้ออกให้นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันใส่คืนแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับให้ดูตรงหัวน็อตต่างๆเห็นไหมหัวน็อตชัดเจนไม่มีรอยขันไขขยับนะครับ ด้านหลังด้วยหัวน็อตไม่มีรอยขันไขขยับเลยเห็นไหมฮะตัวนี้แล้วก็ป้ายแจ้งเตือนความดันลมยางนี่อยู่ตรงนี้หมดเลย นะพี่นะนี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ มาดูด้านหลัง นะครับ เปิดเข้ามาหัวน็อตไม่มีรอยขันไขขยับแน่นอน นะสวยๆแบบนี้พี่ผมแนะนำเลยนะเครื่องยนต์ 4 wheel พี่ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวขึ้นเขาลงห้วยชอบความเร็วนะครับต้องเป็นคันนี้แล้วนะพี่นะสวยๆแบบนี้พี่อย่ารอช้าเลยดีกว่าผมว่าพี่เข้ามาจัดเลยนะฮะนี่แบบนี้เห็นไหม เข้ามาจัดเลยดีกว่านะครับจองจัดไฟแนนซ์จบภายในวันเดียวแต่ถ้าพี่อยากซื้อสดก็ มาคุยกันได้นะครับมาคุยกันได้ดูหัวน็อตก่อนเห็นไหม นะครับหัวน็อตนะหัวน็อตต่างๆชัดเจนอยู่ในเกณฑ์ปกติ นะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนประมาณ 18,000 19,000นะพี่ คันนี้สวยมาก เครื่องยนต์ 4 wheel ราคาสดนะฮะ 1,100,000 บาท ได้เป็นรุ่น Isuzu Mu X 3.0 Ultimate 4 Wheel นะครับ มีระบบความปลอดภัยขั้นสูงจากทาง Isuzu ก็คือระบบ ADAS มาให้ถึง 11 ระบบนะฮะ แล้วก็มีคันนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่ 71,000 กิโลเท่านั้นครับพี่ 71,000 กิโล พี่ฟังไม่ผิดใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ สวยมากนะฮะคันนี้นะ ใครสนใจนะฮะโทรมาที่ 0825713369 หรือจะ add ไลน์มาที่ PARNPI 1992 นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก่อนจากกันไปนะฮะ รบกวนพี่กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับ สวยๆแบบนี้ รถหลุดจอง รถสวยๆ ผมจะมานำเสนอให้พี่ดูแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อน